คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับ แล้วเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณที่กดแชร์ ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับ แล้วดูเจอกันในคลิปต่อไปครับ เจอกัน
วันหนึ่ง บอสกีรติ ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ก็พบว่าเขานั้นไม่อยากเห็นแค่ตัวเลขผู้ติดตามอีกต่อไป ได้เวลาสักทีที่เขาจะพบปะเหล่าแฟนคลับตัวเป็นๆของเขา ระดับบอสกีรติจะจัดแฟนมีตธรรมดาธรรมดาได้อย่างไร เขาจึงลุกขึ้นมาจัด talkshow ของตัวเองซะเลย แต่แล้วขณะที่กำลังเตรียมงาน เขานั้นกลับพบว่า บอสกีรติคนนี้ เก่งแต่หน้ากล้องเท่านั้น แย่แล้ว
I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop.